คุณพร้อมที่จะรับคำพยากรณ์นี้ไหมคะ บีได้ตั้งจิตอธิษฐาน คนใดมีบุญสัมพันธ์กับไพ่ชุดนี้ ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์และเทพเทวดาของคุณดึงดูดคุณเข้ามาฟังคำทำนายนี้นะคะ ถ้าคุณคิดว่าคำทำนายนี้เป็นของคุณให้คุณหยุดรับฟังค่ะ แต่ถ้าคุณคิดว่าไม่ใช่ก็เลื่อนผ่านไปได้เลยนะคะ ให้คุณแชร์ให้คนที่คุณรักค่ะ วันนี้นะคะคำทำนายนี้คือสารจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาประจำตัวของคุณค่ะ บีได้อธิษฐานจิตและเลือกไพ่สามใบมานะคะ ใบที่หนึ่งค่ะ กามเทพสื่อรักค่ะ บ่งบอกถึงคุณเป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเทวดา ท่านยืนยันเลยว่าท่านรักคุณจริงๆค่ะ คุณเป็นลูกรักของท่าน คุณเป็นบริวารที่ท่านรัก คุณเป็นคนที่ศรัทธาท่านอย่างไร้เงื่อนไข คุณเป็นคนที่มีความศรัทธาท่าน และท่านก็รักคุณเปรียบเสมือนบุตรของท่าน